ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เลือดได้สาดกระเซ็นไปทั่วพื้นที่ พร้อมกับร่างของฉินจินหยานที่ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆด้วยคลื่นแสงเจ็ดสีที่สาดส่องออกไปโดยรอบ เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป โดยลูกตาแทบจะถลนออกมา พอจู้อยู่และฉินจินหยานนั้น หนึ่งเป็นกึ่งระดับเทพแท้จริง ส่วนอีกหนึ่งเป็นราชานิรันดร์ขั้นต้น ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ล้วนแต่เป็นรุ่นเยาว์ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะ แต่ในตอนนี้ด้วยการสะบัดกระบี่ออกไปธรรมดาธรรมดาของหลินเทียน กลับทำให้พวกเขาทั้งสองคนต้องตกอยู่ในสภาพที่น่าอนาถ ซึ่งในตอนนี้เองคลื่นพลังเทวะสองสายได้ปะทุขึ้น ก่อนที่ร่างของชายหนุ่มทั้งสองจะก่อกายหยาบขึ้นอีกครั้ง ช่างเป็นอาวุธที่วิเศษจริงๆ จูอยู่ได้กล่าวออกมาอย่างแผ่วเบา พร้อมกับความหวาดกลัวที่ปรากฏขึ้นในแววตาของเขา แต่ส่วนใหญ่แล้วมันกลับกลายเป็นประกายแสงแห่งความละโมบที่จ้องตรงไปยังกระบี่เทวะของหลินเทียน ซึ่งในวินาทีต่อมาเขาก็ได้ขยับตัวเล็กน้อย ก่อนจะก้าวเดินออกไป พร้อมกับพลังของกึ่งเทพแท้จริง และเคล็ดวิชาที่ได้สังเวยออกมา ก่อนจะกดทับเข้าใส่ทางหลินเทียนอีกครั้ง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายต้องการจะแย่งชิงสมบัติของหลินเทียน เนื่องจากอีกฝ่ายในตอนนี้คืออันดับที่ สิบเจ็ด ของผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะ ดังนั้นวิสัยทัศน์ของอีกฝ่ายจึงไม่สามารถนำคนธรรมดามาเปรียบเทียบได้ นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายสามารถสัมผัสได้ถึงความพิเศษของกระบี่เทวะที่อยู่ในมือของหลินเทียนได้อย่างง่ายดาย เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ หลินเทียนก็ทำเพียงแค่หัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวออกไปด้วยท่าทีสบายๆเหมือนกับก่อนหน้านี้ แล้วตวัดกระบี่ในมือของเขาเข้าใส่คู่ต่อสู้โดยตรง ฟุบ คลื่นแสงเจ็ดสีอันน่าสะพรึงที่ไม่สามารถเปรียบได้ มันได้ลบล้างพลังของจู้หยูที่ปลดปล่อยออกมา ก่อนจะสลายหายไปในทันที และเมื่อเจ้าต้องการที่จะแย่งชิงสมบัติของข้า เช่นนั้นเจ้าก็คงหนีไม่พ้นความตาย ซึ่งในทันทีที่อีกฝ่ายกำลังหลอมกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ได้ฟาดฟันออกไปในทันที พร้อมกับคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ทำให้ทุกสรรพสิ่งโดยรอบถึงกับพังทลายลง ด้วยพลังของคลื่นกระบี่อันน่าสะพรึงกลัวนี้ มันเป็นราวกับเทพเจ้าที่พร้อมจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งที่แม้แต่คนตายก็ยังไม่อาจขวางกั้น ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังก่อกายหยาบขึ้นนั้น เพียงชั่วพริบตา มันก็ถูกบดขยี้ลงอีกครั้ง ภายใต้คลื่นกระบี่นี้ในพริบตา บ้าเอ๋ย จูอยู่ได้ส่งเสียงคำรามต่ำ ก่อนที่กลิ่นอายของกึ่งเทพแท้จริงในร่างกายของเขาจะเพิ่มสูงขึ้น พร้อมกับกายหยาบที่ถูกก่อขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้ง พร้อมกับความรู้สึกตกตะลึงและหวาดกลัวที่ปรากฏขึ้นในแววตาของเขาอย่างชัดเจน แต่ถึงกระนั้นความต้องการที่จะครอบครองกระบี่เล่มนี้มันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหลินเทียนเองก็สามารถสัมผัสได้ว่าอีกฝ่ายกำลังสนใจในตัวกระบี่ที่อยู่ในมือของเขา ก่อนจะแสดงท่าทีเย้ยหยันออกมา พร้อมกับยกกระบี่นั้นขึ้นอีกครั้ง แล้วฟาดฟันออกไปอย่างสบายๆ ด้วยการเคลื่อนไหวเรียบง่ายนี้ เขาได้กวัดแกว่งคลื่นกระบี่นี้ออกไป ติดต่อกันถึง สี่สิบเก้า ครั้ง ด้วยคลื่นกระบี่ที่ถูกส่งออกไปติดต่อกันกว่า สี่สิบเก้า ครั้งนั้น มันแทบจะไม่มีอะไรสามารถขวางกั้นมันได้ ซึ่งทำให้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของมัน ต่างก็ถูกลบหายไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนที่เสียงคำรามต่ำของจู้หยูจะดังขึ้น ขณะที่เขากระตุ้นใช้กฎสัจธรรมมากกว่าหนึ่งโหลออกมา พร้อมกันนั้นยังได้ประสานรวมเข้ากับพลังเทวะอันแข็งแกร่ง เพื่อจะต้านรับคลื่นกระบี่ของหลินเทียน แต่ถึงกระนั้นคลื่นกระบี่ทั้ง สี่สิบเก้า เล่มนี้มันก็น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ทุกสรรพสิ่งโดยรอบล้วนแต่แหลกสลายหายไปในทันที ฟุบ ซึ่งมันก็เป็นอีกครั้งที่ร่างของจู้หยูได้ถูกบดขยี้พร้อมกับเลือดที่สาดกระเซ็นไปทั่ว นี่เจ้านั่นไม่สามารถต่อกรกับคลื่นกระบี่นี้ได้เลยงั้นหรือ เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไปด้วยท่าทีตัวสั่น และสามารถสัมผัสได้ว่าระดับของทั้งสองนั้นมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งอันซุยซุยก็ได้แต่กลืนน้ำลาย ขณะที่สายตายังจ้องมองออกไป ในเวลานี้ไม่ว่าใครก็ล้วนแต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนที่กำลังถือกระบี่เทวะในมือ ซึ่งมันทรงพลังอย่างไร้ผู้ต้านโดยไม่ต้องสงสัย ซึ่งอย่างน้อยๆภายใต้เขตแดนเทพแท้จริงในตอนนี้ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ แม้แต่จู้หยูที่เป็นอันดับที่สิบเอ็ดในรายชื่อร้อยอันดับอมตะ ซึ่งมีพลังต่อสู้ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าหลินเทียนที่ถือกระบี่เทวะเล่มนี้แล้ว อีกฝ่ายก็ราวกับเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงที่ต่อกร ซึ่งในตอนนี้พลันปรากฏเสียงคำรามต่ำขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเลือดเนื้อที่อยู่โดยรอบ ค่อยๆหลอมรวมขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่เสียงของจู้หยูจะกลับมาชัดเจนขึ้นอีกครั้ง ขณะที่จ้องมองออกไปยังกระบี่เทวะที่อยู่ในมือของหลินเทียน ด้วยสายตาที่จริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ถอยก่อน ฉินจินหยางได้ก้าวเดินออกไป เพื่อกล่าวกับจู้หยูด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ เพราะในขณะที่หลินเทียนกำลังถือครองกระบี่เทวะเล่มนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกเขาทั้งสองจะสามารถต่อกรด้วยได้ แม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกันก็ตามที จู้หยูเองก็สามารถสัมผัสได้เช่นเดียวกัน และได้แต่จ้องมองออกไปยังกระบี่เทวะที่อยู่ในมือของหลินเทียน พร้อมกับความละโมบที่ปรากฏขึ้นในแววตาของเขา ขณะจ้องมองออกไป ก่อนจะกล่าวขึ้นมาว่า กระบี่เล่มนั้นข้าฝากไว้กับเจ้าก่อนแล้วกัน ในอนาคตมันจะต้องเป็นของข้า เมื่อกล่าวออกไปเช่นนั้น เขาและฉินจินหยานก็พากันล่าถอยออกไปอย่างรวดเร็ว หลินเทียนได้แต่ยิ้มเย้ยหยัน ก่อนที่เขาจะฟาดฟันกระบี่ออกไปด้วยท่าทีที่สบายๆ พร้อมกันนั้นมันก็ทำให้มิติโดยรอบถูกปิดผนึกและสกัดกั้นการหลบหนีของพวกเขาเอาไว้ในเวลาเดียวกัน เจ้าหยุดฝันกลางวันได้แล้ว เจ้าคิดว่ามันยังมีอนาคตที่เจ้าพูดถึงอยู่อย่างนั้นหรือ อนาคตของเจ้าต่อจากนี้คือความตายเท่านั้น เมื่อเขากล่าวออกไปอย่างเย็นชา เขาก็ได้ก้าวเดินออกไปตรงหน้า และเพียงชั่วพริบตา ก็ไปปรากฏขึ้นตรงหน้าของจู้หยูและฉินจินหยานในทันที พร้อมกับกระบี่เทวะในมือที่ฟาดฟันออกไปอย่างไม่ปราณี เสียงคำรามของกระบี่พลันดังขึ้น พร้อมกับประกายแสงเทวะเจ็ดสีที่พุ่งเข้าใส่จู้หยูและบดขยี้ทุกสรรพสิ่งโดยรอบออกในทันที ในเวลาเดียวกัน แม้แต่ฉินจินหยานที่อยู่ข้างๆ ก็ยังไม่มีข้อยกเว้น พวกเขาทั้งสองที่ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันของกระบี่นี้ จึงไม่สามารถหลบหนีได้ จึงได้แต่ร้องคำรามออกมา พร้อมกับสังเวยกฎแห่งสัจธรรมมากมายออกมา ก่อนจะประสานเข้ากับอาวุธระดับราชานิรันดร์เพื่อหมายจะต่อกรกับคลื่นกระบี่นี้ เพราะในเวลานี้เอง พวกเขาไม่สามารถที่จะประมาทเมื่อคลื่นกระบี่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของพวกเขาได้แม้แต่น้อย แต่อย่างไรก็ตาม ภายใต้การตั้งรับแบบนี้ก็ดูเหมือนว่ามันแทบจะไม่สามารถทำอะไรคลื่นแสงเจ็ดสีนี้ได้เลย ก่อนที่คลื่นพลังของพวกเขาทั้งหลายที่ปลดปล่อยออกมา จะถูกบดขยี้และถูกลบหายไป ซึ่งนี่ก็เป็นเพราะหลินเทียนได้ถอนพลังโจมตีส่วนใหญ่ออกไปมากแล้ว เพราะเขาเองก็ต้องการที่จะครอบครองอาวุธระดับราชานิรันดร์ของทั้งสองเอาไว้เช่นเดียวกัน มิฉะนั้นแล้ว ภายใต้การกวาดแกงกระบี่ออกไปก่อนหน้านี้ อาวุธระดับราชานิรันดร์ทั้งสองคงถูกลบหายไปกลายเป็นเถ้าแล้ว เขาได้ฟาดฟันกระบี่ออกไปอีกครั้ง พร้อมกับพุ่งตรงเข้ามาใกล้ ก่อนที่คลื่นกระบี่นี้จะบดขยี้ร่างของพวกเขาจนแหลกเป็นชิ้นๆ ซึ่งในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้อาศัยข้อได้เปรียบนี้ ยกมือคว้าอาวุธระดับราชานิรันดร์ของทั้งสองคนมาไว้ในครอบครอง ก่อนจะทำการลบตาประทับของทั้งสองคนออก โดยคลื่นพลังของกระบี่เทวะที่อยู่ในมือของเขา ก่อนจะทำการยึดครองมันได้สำเร็จ นี่เจ้า พวกเขาทั้งสองคนที่ก่อกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งสามารถมองเห็นสิ่งที่หลินเทียนทำได้อย่างชัดเจน ขณะที่ฝ่ายกำลังแย่งชิงอาวุธระดับราชานิรันดร์ของพวกเขาทั้งสอง หลินเทียนได้แต่มองออกไปทั้งสองคนนี้ด้วยท่าทีเย้ยหยัน ขณะที่ถือกระบี่เทวะด้วยมือขวา ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ท้องฟ้าถึงกับเกิดการสั่นสะเทือน พร้อมกับประกายแสงเทวะที่ถูกส่งออกมา ขณะที่เขาได้สังเวยวงเวทผนึกสิวิถี ซึ่งประสานรวมไปด้วยประกายแสงเหล่านี้ ขณะที่ทำการผนึกพื้นที่โดยรอบในรัศมีหนึ่งร้อยตารางเมตรเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้ฉินจินหยานและจู้หยูต่างก็ถูกผนึกเอาไว้ในนั้นอย่างสมบูรณ์ ร่างกายของพวกเจ้ามีคุณภาพดี งั้นข้าจะใช้พวกมันให้เป็นประโยชน์แล้วกัน เขาได้กล่าวออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะอันเย็นเยือก ทั้งคู่เป็นถึงระดับราชานิรันดร์ซึ่งแก่นพลังชีวิตของพวกเขาล้วนแต่น่าสะพรึงกลัวกว่าผู้คนธรรมดาอย่างยิ่ง และในตอนนี้เขาที่สามารถเรียกใช้พลังของกระบี่เทวะได้ มันจึงทำให้เขาสามารถลบจิตวิญญาณของทั้งคู่ออกไปได้ โดยที่ยังเหลือร่างกายที่สมบูรณ์เอาไว้ และด้วยแก่นพลังชีวิตของทั้งสองที่อยู่ในระดับราชานิรันดร์มันก็จะสามารถทำให้กลุ่มของพวกเขาก้าวเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์สวรรค์ได้อย่างแน่นอนโดยการใช้เทคนิคการบ่มเพาะที่หลินเทียนได้รับมาตอนที่เขาอยู่ในดวงดาวสวรรค์สิบชั้น ซึ่งในตอนนี้เขาได้ทำการหมุนวนเคล็ดวิชาผนึกสีวิถีก่อนที่จะทำให้จู้หยูและฉินจินหยานต่างก็ตัวสั่นสะท้านในตอนนี้เพราะด้วยพลังของกระบี่เทวะที่ผสานรวมอยู่ในผนึกสีวิถีนั้นมันทำให้พวกเขาสัมผัสได้ว่าจิตวิญญาณของพวกเขากำลังจะถูกลบหายไป รีบหาวิธีออกไปจากผนึกนี่จู้หยูได้กัดฟันกล่าวขึ้นแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขากล่าวขึ้นแล้วไม่ว่าพวกเขาจะดิ้นรนเพียงใดมันก็ไร้ประโยชน์ อย่าได้กังวลไปโดยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเจ้ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะที่จะสามารถทะลวงออกมาได้ น้ำเสียงของหลินเทียนพลันดังขึ้น และด้วยความคิดของเขาผนึกสีวิถีที่สังเวยออกไป ทันใดนั้นประกายแสงเทวะอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาก่อนจะเข้าปกคลุมร่างของฉินจินหยานและจู้หยูเอาไว้อย่างสมบูรณ์ นี่คือผนึกสีวิถีที่ถูกเปิดใช้งานโดยพลังของกระบี่เทวะซึ่งคนธรรมดาธรรมดาจะสามารถหนีรอดออกไปได้ยังไงกัน ซึ่งในตอนนี้สายตาของหลินเทียนได้จ้องมองออกไปทางจู้หยูก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นพร้อมกับคลื่นกระบี่สีทองที่พุ่งตรงเข้าใส่ระหว่างคิ้วของจู้หยูในทันทีทันใดนั้นก็ปรากฏเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองที่ดูไม่เต็มใจของจู้หยูขณะที่คลื่นกระบี่สีทองได้แทงทะลวงผ่านระหว่างคิ้วของอีกฝ่ายพร้อมกับเลือดสายหนึ่งที่พุ่งยาวออกไปด้านหลัง และในเวลานี้ประกายแสงแห่งชีวิตของอีกฝ่ายก็ผันวูบหายไปอย่างไร้ร่องรอย